นี่ดอกไฮเดรนเยีย หลากสี ที่เชียงใหม่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด อากาศไม่ได้หนาวเท่าไหร่ เดินเหงื่อตก เดินเลยครับ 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 ตามสะดวก
ขึ้นตัวนะ
ดอกไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียเขาเขียนไว้ต้องไปดูที่ขุนแปะนะ หาระยะ ต้องไปดูที่ขุนแปะป่ะ
มาอันนี้ไหมมาถ้าหามาตรงนี้ มาตรงนี้โอเคไหม
ดอกไม้งามที่เมืองเชียงใหม่ งานฤดูหนาวนะ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เวลาหกโมงกว่าๆอยู่ใกล้ๆที่พัก นี่ผีเสื้อ <laughs>
มีหมูเด้งเข้าบางกอก
นี่อะไร อัศจรรย์ดอกไม้
ถ่ายรูปกันไหม มันไม่โดนถ่าย
อืม เชียงใหม่เฟสติวัลอืม อุ๊ย ตกหลุมตกร่อง
ถ่ายหน้าพระธาตุดิสวยๆสุโขทัยด้วย สุโขทัย
วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ได้มาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากไม่ได้มาสักยี่สิบปีได้มั้ง
หาโลละบาท
เมื่อก่อนมาแวะประจำ
เขาจะแวะที่ประจำไป
แอดจำไม่ได้เองแหละแวะทุกทีแหละผ่านลำพูนแวะทุกทีแหละ แล้วก็พระธาตุลำปางหลวงอีกที่หนึ่ง
เออพระธาตุลำปางหลวงนั่น
อันนั้นก็แวะ
อันนั้นก็แวะประจำปีมาเมีย
เชียงใหม่ ยี่สิบแปด ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด มาเที่ยวงาน ปีใหม่ที่เชียงใหม่ มาสองมาสอง